สวัสดีครับ ผมเซลแม็กนะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้พบกับผมเซลแม็กอีซูซุอยุธยานะครับ
สวัสดีครับ
มาส่งมอบรถอีกหนึ่งคันข้างหลังผมคันนี้เจ้าของอยู่ข้างๆผมแล้ว แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพีรพัฒน์กิจงามครับ
คุณพีรพัฒน์กิจงามนะครับผม
ครับผม
วันนี้มาออกรถรุ่นอะไรครับเนี่ยวันนี้
อีซูซุครับ
สี่ประตู
สี่ประตู
ยกสูง
ยกสูง แอล ดี เอ ครับ
เป็นไงบ้างครับ ออกรถกับผมเจอที่ไหนเนี่ยเจอกันที่ไหน
ใน Facebook ครับ
เจอใน Facebook เป็นไงบ้างครับ
ครับผม
บริการผมดีไหมครับ
ดีครับผม
ได้รถเป็นไงบ้าง
ได้รถไวครับ
ได้รถไวด้วย
ถามปุ๊บได้ปั๊บครับ
<laughs> ถามปุ๊บได้ปั๊บสัญญาผ่านง่ายด้วยนะครับ
ครับผม
นี่เลยนี่มาลูกชายมาด้วยนะครับผมก็ใครอยากออกรถอีซูซุนะครับ ออกง่ายๆได้รถเร็วๆนะครับ ต้องสอแสงมงคลอยุธยาโรจนะผมเซลแม็กดูแลให้นะครับผม ก็วันนี้ขออนุญาตไปส่งมอบรถกับคุณลูกค้าก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีคร
คัรับ
บ